พี่น้องเลยนาะเดี๋ยวบอแบงจะบอกนี่โอ้อยพี่น้องเพราะว่าลูกมันเด้เห็นปะความร้ายพี่น้องเลยกราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพอกันอีกแล้วพี่น้องเลยเนาะมาพอกันคือเก่าพี่น้องเลยอาอยู่หาก,กินคือเกา่ามาหาเบิ่งห้อยพี่น้องเลยว่าจะเป็นจังไรเนาะ ว่ายังมีหรือบป่พี่น้องเอ้ยย่านแต่นำบุกปะมันพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าพผ่นอัดน้ำไหวอันนี้ก็ช่วงแซมมันจะเข่าเข่าปักบดพี่น้องเอ้ยเนาะประเภทอันหอยเพราะว่านำบุกปะมันดิมันจะเข่าอยู่ที่ดินพี่น้องเอ้ยถ้าว่านำมามันจะออกลายพี่น้องมันจะออกแต่ดินเนาะเพราะว่ามันเข่าปักช่วงฤดูแรง บอกว่างกามาไหมนี่กามาแบบกำควากลางคืนเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าห้อยมันออกกลางคืนดิมันบุคือกลางเว้นเนาะกลางเว้นเขาจะหามันยากพี่น้องเอ้ยเขาจะพอแต่โตน้อยหน่อยโตใหญ่มันจะอยู่เลิกพี่น้องแต่ว่ากลางคืนนี่บอกวังเคยเอานี่มันจะลายแต่โตใหญ่ๆพี่น้องไปพี่น้องเอ้ยเนาะบอกวังสิพาไปเบิ่ง Ôi dưới, đi đi Phải, đi đâu <laughs> đi đâu nó hèn lên Nát hèn Ôi, cái chắc ta xây À, bộ hình Mình chắc bẹp này, Nhìn mà. มันจะเป็นเพราะว่าห้อยมันเขาไปเลยมาวางกับบริขดให้พี่ให้หน่อยหนาเบิ้งเลยเนีมาวางสิบตามาเบิง้งแบบนำ่ำวันนด้มันแขางเนาะมันจะมันจะเต่าห่มใบเต่าห่วมวันเดียวเลยพี่น้องเอยเนาะมันก็นเริ่ม lợn mi lợn nạm này và chị đại hơi bò này nói mi lợn bò mất pì pì nói nó da bò băng chỉ bò nì nói pì nói pờ wa lụk mận yên mà <gauche> <c oughs> ความร้ายพี่น้อยเพราะว่ามันเขาาด้นี่นี่เดี๋ยวพ่ว่างียบอกนี่มันเขามันเขาในในดินนะเพราะว่าน้ำบกปะมันเป็นหูจบปงเปลงเป่งนี่แมนบดพี่น้อยมันหูน้ำบกมันจะเขาในดินพังโตไหวในดินเนาะจนหอดพ่นแล้วหอดพ้นฝนตกพ่นพี่น้อย มันชุมแล้วมันจะออกมาใหม่พี่น้องเนาะนี่คือเคยเห็นนี่ละโอ้ยบ่วังก็บ่เคยเห็นมากองกันอยู่นี่ลูกหอยพี่น้องเอ้ยต้นอายะเลยมีแต่ลูกแต่หอยหายากเด้พี่น้องเอ้ยหอยแล้วดูนีก็ได้เนาะไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งกันต่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะมีตัวใหญ่บ่พี่น้องไปลุยพี่น้องเอ้ยอยู่นี่มันมีน้ําเด้มันจะมีหอยน Mày nhảy nó, nó vẫn sẽ hạ kếp đường khởi động Ủa cái, ừ, cái nọ nằm mình bốc Mình Cái mình... tàu, mà tàu hộp bọn điều Lái cái nọ cái này Mít mình Lụt mình thì bộ nói nọ ฉันว่าแม่ไงมันก็จักนี้ไปใช้บดพี่น้องมีแต่ลูกจำเนี่ยก็ดีพอดีกินพี่น้องเลยขนาดเลยพี่น้องขอให้ปากหวง สาก,ก็บโอเหลือเราตัวใหญ่พี่น้องเลยช่วงนี้กระดูกระดูนำนำบุกเนาะหาเก,ก็บจำบ่ายพี่น้องถ้าว่านำมันไลยทอดจะหาเก,ก็บหากเพราะว่ามันไปถอวถีบดิ บักคือช่วงฤดูแหลงฤดูแหลงลมันจะดูเป็นจุดเพราะว่ามันบมี่บมีทางไปเนาะนำบุกปะนะอี่างแต่รลุนนะลุ่นใหญ่ลนนเลย tôi đây Thì oh, khắp đậu Mì hoạt của chăng. tàu nó, khẩu nó mình tập tàu ở kịp tàu nó mì Hói bạc cuộng lê nhảy cho cái luôn con luôn ớt luôn mình, luôn luôn nuôi luôn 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 nuôi luôn nuôi... luôn kịp lơi. nằm bốc được cái nồi ơi mạnh cái nồi nuôi nhảy nhảy lên มิเตอร์น้อยๆพี่น้องมันมันมากองกันคือบ่าวางบอกว่าเนี่ยเพราะว่ามันมันจะขึ้นได้สิลูกน้อยๆเลยเต็มอันยะพี่น้องเพราะว่ามันหูน้ำบกมันจะขึ้นไปตามน้ำไหลเนาะน้อย ອັນຍັກເນາະມີແຕ່ແມ່ນກັບເຕົ່ານີ້ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍລະວັງຈັ່ງບໍ່ຈັບມັນຫາແຕ່ຫອຍລະວັງກະຊິນ เก็บทำเก็บทำกินทำอะชั้นหนึ่งค่ะพอเต็มเิบเลยหอยจะเป็นหอยปากกวง đang cặp tàu Vậy <tôi> theo đây cặp họ tấm đang cặp tàu nó หอยักว้าหอยักวงนมากินมากินเขาทุดๆเลย một lít phi nỏ coi ลายชุดลายชุดหน่อยเมืองหอยเนาะแช่นี้เมืองหอยเลือดหน่อยเมืองหอยเจาะหน่อยเนาะเก็บเพียงกินพี่น้องเอ้มานั่งจี่หอยกินลินพี่น้องนี่แหละมาวางเก็บกับเขาเดียวเองเนาะหอยช่วงนี้ก็มีหลายหลายพี่น้องเอ้เนาะ อ่ะพี่น้องเองเนาะระวังกันจิกลับก่อนพี่น้องเองเนาะอ้าวคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องเองเนาะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้อง